คุณผู้ชมค่ะเรามาหาคำตอบดีกว่านะคะ ว่าข้าวไข่ตุ๋นหมูเด้งลาวาเป็นอย่างไรและเชฟยังจะใช้น้ำปลาตากบหลบหลังเสาไฟฟ้า ของแท้ต้องไม่เห็นกบ เพราะว่ากบหลบอยู่หลังเสาไฟฟ้าหรือเปล่า
จ้ะ
โอเค เชฟป้าไก่สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะสวัสดีค่ะ
ต้อนรับอีกครั้งนะ
อีกครั้งเคยมาออกรายการของเราแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แต่มาถึงเมนูใหม่
ครับ
ใช่แล้ว
อันนี้คืออะไรคะ มีข้าวไข่ตุ๋นมีหมูเด้ง มีลาวา
ค่ะ
ซึ่งในจานตอนนี้
พี่ยุ้ยเห็นไหมคะ เห็นอะไรไหมคะ
เห็นไข่เด้งๆค่ะ
เด้งดึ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 งเลยเห็นไหมคะ
เฮ้ย
เด้งเด้งเลยเห็นไหมไข่
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นมาแล้ว
ตุ๋นค่ะ
ไข่ตุ๋นกับข้าวมาแล้ว
อ่า ส่วนอันนี้คือ หมูลาวาค่ะ
หมูตุ๋นหมูลาว
หมูโอ
เห็นไหมคะ
า
้
หู
อุ้ย เชฟใช้หมูถึง3ส่วน
เออ
ค่ะ
ใช้หัวไหล่
ใช่
ขอบคุณครับ
ใช้3ชั้นนิดหน่อยนึง
โอ
จ้ะ
แล้วก็ใช้สันคอ
้ เชฟแล้วเวลาเสิร์ฟก็คือเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ
แบบนี้เลยค่ะ ที่ร้านเป็นอย่างนี้ค่ะ
จุก
เชฟ
หมูเราก็จะมี3รสนะคะมี
จ้ะ
อร่อยมาก
เค็มมีหวานกลมกล่อม แล้วก็จะหอม ร้อนนะคะ
พี่ว่าหมดนะ
โอเคค่ะ
อร่อยมาก
ค่ะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทานได้เลยค่ะ
เออจริง
เหมือนข้าวหมูตุ๋นที่ตอนเด็กๆแบบ
ใช
เรากิน่อ่ะแล้วเราบอกว่าแบบ
เหมือนละลายในปาก
เพิ่มไข่ตุ๋นเข้าไปอ่ะ
ค่ะ
ให้เลยครบรสเลยอร่อยเลย
ใช่
ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ค่ะ
นุ้ยชอบตรงที่ว่าเชฟป้าไก่เนี่ยชอบจะต้องชื่ออาหารแบบแปลกๆนะคะ
อืม
มีอะไรอีกฮะมีอะไรอีกฮะ
อ่ะ
เอาอันนี้ก่อนเชฟจ๋า
เต้าหู้อึ่งอ่าง
คือมันพองตัวอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่มันไม่เกี่ยว
เหมือนอึ่งอ่าง
เฮ้ยเธอเก่ง
มันไม่มีอึ่งอ่างในนั้นนะคะแต่ว่าตอนเราทอดนะคะเขาจะค่อยๆจากเต้าหู้ธรรมดาก้อนเล็กๆ
อ๋อ
เขาก็จะพองพองพองนึกภาพเวลาอึ่งอ่างเขาพองลมอะค่ะ
ค่ะ
อืม
เขาก็จะพองขึ้นแบบนั้น
จ้ะ
อืม
เราก็เลยหาชื่อว่าเต้าหู้อึ่งอ่าง
อีกหนึ่งเมนูที่ชอบชื่อมากต้มอะไรฮะนี้
ต้มสารวัตรค่ะคุณ
ยังไงจ๊ะ
ทำไมต้องต้มสารวัตรฮะ
แต่ก่อนเมนูนี้นะคะ มีมานานแล้วร้านข้าวต้มทุกร้านต้องมี มันคือต้มผู้กอง
อืม
ค่ะ
เขาก็จะใช้เกี่ยมฉายธรรมดาแต่
นี่
จ้ะ
ป้าไก่เอามาปรับเอาเกี่ยมฉายไปดองใหม่
โห ดูฮะ
ดองหวานแบบเกาหลี
อืม
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นดั้งเดิมเปรี้ยวเค็ม
ค่ะ
แล้วก็จะมีดองเกาหวานแบบเกาหลีมา
อืม
ส่วนหมูสับ
หืม
เชฟเอาไปตีใหม่ ใส่เบคอนลงไป
ฮะใช่หมูสับ
หืม
เป็นหมูสับที่มีกลิ่นสโมกของเบคอน
ก็เลยได้เป็นสารวัตร
ก็เลยต้องอวยยศขึ้นค่ะ
แม่ลอง
เป็นผู้กองไม่ได้แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวให้สารวัต
ท่านต้องเป็นสารวัตร
เฮ้ย
รหญิงสุจิราชิม
อุ้ยอะไรค่ะ
ค่ะ รสชาติจะเปรี้ยว
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
ว้าย
หวานมีเค็มมีหวานมีเปรี้ยว
อากาศเย็นๆเนาะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
สว่างวาบ
แล้วหอมอ่ะ หอมอ่ะหอมเป็นน้ำแกงที่หอมไม่ใช่หอมแบบ
ใช่ มันหอมมันหอมน้ำดองแบบ
มีหลายกลิ่นอ่ะ
อืม
เกาหลีค่ะ
โอเคมีอีกอะไรอ่ะลุกตี้อะไร
อ๋อ ด้านนู้นเลยค่ะ
อ๋อนี่
เชฟ
เป็นลุ
เหรอ
จ๋า
ตตีค่ะพะแนงเนื้อ
ลุกตี
ลุตตีก็คือโรตีอย่างหนึ่ง
ออมค่ะ
อันนี้เหรอคะ
ค่ะแต่ว่าตอนเราทำเราจะใส่หญ้าฝรั่นลงไปด้วย
ยาฟรัน
ค่ะ เป็นอารมณ์แบบ เปอร์เซีย
อ
อ่ะฮะ
ค่ะเป็นโบราณท่านเรียกว่าลุตตีจะใน
ืม
ค่ะแต่อัน
อืม
ค่ะ
อ่ะฮะ
นี้คือเป็นเนื้อวัวเนอะ
ค่ะ เป็นเนื้อวัวที่ต้มเปื่อยนุ่มแล้ว
อ่ะ
ค่ะ
อืม
ใครอยากไปร้านอยู่ที่ไหนค่ะ
ร้านอยู่ที่อาคารชาญอิสระ2นะคะ
จ้ะ
ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ อยู่ชั้น2นะคะ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ ตอนนี้นะคะ
ชื่อร้าน
ไก่เชฟเฮาส์ค่ะ
ค่ะ